สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มที่ 6 ม6/3 โรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคมมานำเสนอเรื่องยาไล่หนอนและหอยทากครับ
คำถามโครงงาน ยาไล่หนอนและหอยทากจากตะไคร้หอมและใบสะเดา มีประโยชน์หรือไม่อย่างไร วัตถุประสงค์งานวิจัย 1. เพื่อทดลองทำยาไล่หนอนและหอยทาก 2. เพื่อทดสอบประสิทธิภาพของยาไล่หนอนและหอยทาก
ขอบเขตของการศึกษาการเคลื่อนไหวของหนอนและหอยทากที่อยู่บริเวณต้นอ่อนต้นกระท่อม ลักษณะของต้นอ่อน ทั้งที่ฉีดยาไล่หนอนและหอยทากแล้ว และยังไม่ได้ฉีดเมื่อมีหนอนและหอยทากอยู่ในบริเวณ
นิยามเชิงปฏิบัติการ ประสิทธิภาพของยาไล่หนอนและหอยทาก หมายถึงความสามารถในการทำให้หนอนและหอยทากไม่มาเข้าใกล้หรือกัดกินใบต้นอ่อนของกระท่อม ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหา 1.1 การกำจัดหอยทาก 1. การเก็บไปทิ้ง 2. ใช้เปลือกไข่ 3 4 กระเทียม 5 กากกาแฟ 6 ผงถ่าน 7 ปูนขาว 8 ตะไคร้หอม 9 ใบสะเดา 1.2 หนอนผีเสื้อ หนอนผีเสื้อหรือหนอนแก้วหมายถึงตัวอ่อนของผีเสื้อและจะกินแต่ใบไม้สด ลักษณะเป็นตัวสีเขียว มีลายกลมๆ ขนาดของลำตัวประมาณ 6-8 เซนติเมตร ตัวอ้นกลม เป็นหนอนที่กินอย่างเดียว การป้องกันและการกำจัดหนอนผีเสื้อ การป้องกันและการกำจัดหนอนผีเสื้อให้ได้ประสิทธิภาพจำเป็นต้องใช้หลากหลายวิธีร่วมกัน เพื่อให้เหมาะสมต่อสถานการณ์ 1. การเก็บทำลายโดยตรง 2. การใช้กับดักไฟแบล็คไลท์ 3. การใช้จุลินทรีย์ 4. การใช้สารสกัดจากพืช 5. การใช้แมลงศัตรูธรรมชาติ 6. การปลูกพืชแบบผสม
ใบสะเดา ลักษณะ ไม้ยืนต้นสูง 5 ถึง 10 เมตร ทุกส่วนมีรสขม เปลือกต้นสีเทาแตกเป็นร่อง ขอบใบหยักฟันเลื้อยฐานใบไม่เท่ากัน กลีบดอกสีขาวผลเป็นผลสดรูปรี ประโยชน์ด้านการกำจัดแมลง ป้องกันและกำจัดศัตรู สารสำคัญ เปลือกต้นมีสารนิมบิน เดเซไทนิมบิน ในใบมีเลคติน ในเมล็ดและใบมีสารอะซาดิแรคติน สามารถฆ่าแมลงได้และพวกวินวัน สะเดามีฤทธิ์กำจัดหนอนแมลงได้ เพราะมีสารอะซาไดแรคติน 1.4 ตะไคร้หอม ลักษณะ ตะไคร้เป็นพืชล้มลุกอายุหลายปี สูงประมาณ 1 เมตร ลำต้นตั้งตรง มีข้อและปล้องสั้น ค่อนข้างแข็ง มีใบเรียงซ้อนสลับกันแน่นมาก สารสำคัญ ประกอบด้วยน้ำมันหอมระเหย มีชื่อว่า lemongrass oil หรือ verbena oil หรือ Indian moringa oil มีสารหลายชนิด ข่า ลักษณะเป็นไม้ล้มลุกสูง 1.5 ถึง 2 เมตร อยู่เหนือพื้นดิน เหง้ามีข้อและปล้องชัดเจน เนื้อในสีเหลืองและมีกลิ่นหอมเฉพาะ กว้าง 7 ถึง 9 เซนติเมตร ยาว 20 ถึง 40 เซนติเมตร สารสำคัญ มีน้ำมันหอมระเหยหลายชนิด เช่น ซินีออยล์ แคมฟอร์ และโอเกนอล ซึ่งมีฤทธิ์ขับลม และฤทธิ์ในรักษาหลายรูปแบบ 1.6 การทำน้ำหมัก น้ำหมักชีวภาพหรือน้ำสกัดชีวภาพหรือปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์ เป็นสารละลายเข้มข้นที่ได้จากการหมักเศษพืชหรือสัตว์กับสารที่ให้ความหวานจนถูกย่อยสลายโดยจุลินทรีย์ ซึ่งเมื่อผ่านกระบวนการแล้วจะได้สารละลายเข้มข้นสีน้ำตาลประกอบไปด้วยจุลินทรีย์และสารอินทรีย์หลายชนิด ช่วงหลังมีการนำน้ำหมักชีวภาพมาประยุกต์ใช้ประโยชน์ในด้านอื่นเช่น 1. ด้านการเกษตร ด้านปศุสัตว์ ด้านการประมง
1.7 หอยทากแอฟริกา
ลักษณะทั่วไปของหอยทากประกอบด้วยสองส่วนที่ไม่สามารถแยกจากกันได้ คือส่วนที่เป็นตัวหอยหรือเนื้อหอย และเปลือกหอย ส่วนลำตัวเป็นส่วนเนื้อที่อยู่ภายในเปลือกหอยยื่นออกด้านนอกเปลือกได้ โดยส่วนปลายของลำตัวเป็นส่วนหัวที่ประกอบด้วยหนวดสองคู่ ด้านล่างของแผ่นเท้าที่มีสัมผัสกับพื้นที่ลักษณะเรียบและแผ่กว้างของด้านข้าง แผ่นเท้านี้จะมีต่อมเมือกหลั่งสารเมือกให้พ้นสัมผัสลื่นเคลื่อนที่ได้ดีขึ้น
หอยทากพบได้ทั่วไปตามบริเวณที่ค่อนข้างชุ่มชื้น มีขอนไม้ เศษใบไม้หรือกิ่งไม้ผุทับถมบางชนิดพบได้บนต้นไม้
กัน
ใต้ใบไม้ บางชนิดชอบอาศัยอยู่ตามผนังหินปูน ในช่วงฤดูแล้งหอยทากมักปิดฝาหอยเก็บตัวและหลบอาศัยตามที่ชื้น วิธีการดำเนินงาน ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. ระบุปัญหา ยาไล่หนอนและหอยทากจากตะไคร้หอมและใบสะเดามีประสิทธิภาพหรือไม่อย่างไร 2. รวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา คณะผู้จัดทำได้ใช้องค์ความรู้ในการกำจัดหนอนและหอยทาก และสารประกอบในตะไคร้หอมในใบสะเดาและในข่า ซึ่งคณะผู้จัดทำได้เลือกวิธีการทำยาไล่หนอนและหอยทากจากตะไคร้หอม ใบสะเดาและข่าในการแก้ไขปัญหา ซึ่งมีข้อดีคือปลอดภัยจากสารเคมี ข้อด้อยคือมีวิธีในการจัดทำค่อนข้างเยอะ 3. ออกแบบวิธีการแก้ไขปัญหา และนี่ก็คือรูปที่เราออกแบบกันไว้ครับ 4. วางแผนและดำเนินการการแก้ปัญหา 1. นำใบสะเดา ข่า ตะไคร้ อย่างละ 1 กิโลมาสับให้ละเอียด 2. นำส่วนผสมที่สับไว้มาตำรวมกัน 3. นำส่วนผสมที่ตำแล้วใส่ถัง จากนั้นเทน้ำลงไป 15 ลิตร 4. ปิดฝาแช่ไว้ 1 คืน 5. กรองเอาน้ำหมักออก จากนั้นเอาไปผสมน้ำเปล่าในอัตรา 1 ต่อ 1 แล้วจึงนำไปฉีดพ่นในสถานที่ที่เตรียมไว้ 5. ทดสอบประเมินผลและปรับปรุงแก้ไขวิธีการแก้ปัญหาหรือชิ้นงาน 5.1 ขั้นตอนการตรวจสอบประสิทธิภาพของยาไล่หนอนและหอยทาก 1. นำตัวยาไปฉีดพ่นที่ต้นอ่อน กระท่อมทิ้งไว้ 3 ต้นในฝั่งที่เตรียมไว้ 2. นำหนอนและหอยทากไปวางไว้ทิ้งฝั่งที่ฉีดและไม่ฉีด ชนิดละ 1 ตัว 3. สังเกตและบันทึกผลทุก 3 นาทีเป็นเวลา 1 ชั่วโมง 6. นำเสนอวิธีการแก้ไขปัญหา ผลการแก้ปัญหาหรือชิ้นงาน วิธีการที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาคือการผลิตยาไล่หนอนและหอยทากจากตะไคร้หอม ใบสะเดาและข่าด้วยตนเอง ผลการดำเนินงานการผลิตยาไล่หนอนและหอยทากได้นำเสนอ ผลการดำเนินการออกเป็น2ตอนได้แก่ตอนที่ 1 การผลิตยาไล่หนอนและหอยทาก และตอนที่ 2 การทดสอบประสิทธิภาพของยาไล่หนอนและหอยทากดังต่อไปนี้ 1. การผลิตยาไล่หนอนและหอยทาก พบว่าสามารถผลิตยาไล่หนอนและหอยทากได้ตามแบบที่วางไว้ ตอนที่ 2 การทดสอบประสิทธิภาพของยาไล่หนอนและหอยทาก นี่คือตารางการบันทึกผลนะครับ จากผลการทดลองพบว่าในฝั่งที่ไม่ได้ฉีด ในต้นแรกหอยทากได้ปีนขึ้นไปอยู่บริเวณโคนต้น และในต้นที่ 2 นั้นหนอนได้มีการปีนขึ้นไปอยู่บริเวณใบของต้น
ส่วนในฝั่งที่ฉีด
หนอนและหอยทากไม่ได้เคลื่อนที่เข้าไปใกล้บริเวณตัวต้นเลย สรุปอภิปรายผลและข้อเสนอแนะ สรุปผลโครงงานนี้สามารถทำยาไล่หนอนและหอยทาก จากตะไคร้หอมใบสะเดาและข่าได้ โดยพบว่าสามารถขับไล่หนอนและหอยทากออกจากต้นกระท่อมได้เป็นอย่างดี อภิปรายผลจากการทดลองยาไล่หนอนและหอยทากจากตะไคร้หอมใบสะเดาและข่า พบว่าเนื่องจากในสะเดามีสารอะซาไดแลคติน ซึ่งออกฤทธิ์โดยตรงต่อระบบต่อมไร้ท่อของหนอน และในตะไคร้หอมจะมีสารพวก verbena oil lemon oil India montserrat oil ซึ่งมีฤทธิ์ในการขับไล่หนอน และในข่าประกอบด้วยน้ำมันหอมระเหยอีกด้วย จึงทำให้ยาไล่หนอนและหอยทากจากตะไคร้หอมใบสะเดาและข่าสามารถไล่หนอนและหอยทากได้ พวกผมขอจบการนำเสนอวิดีโอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ